สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อด้อยของผมในการทำเพื่อวิดีโอนี้คือการพูด ผมเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่ง ไม่ใช่รวมถึงแค่ในคลิปนะมาถึงชีวิตประจำวันผมเองก็พูดไม่เก่ง เข้าสังคมในการพูดไม่ได้เลย มันก็เลยเป็นเรื่องยากมากในการทำวิดีโอ คือมันยากมากจริงๆในการ ต้องมา บังคับตัวเองให้พูดทั้งที่ตัวเองเป็นคนไม่พูด ยากนะ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่การพูดเป็นปัญหาสำหรับผมเลยก็คือผมเป็นคนที่พูดผิดบ่อยมาก หรือพูดไม่ชัด แบบพูดตกๆล่องๆก็คือแบบ คือแบบบางทีบางคลิปเนี่ยพูดต้องแก้การพูดถึงสี่ห้ารอบก็มีนะ แล้วก็เป็นคนที่คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรต่อ เข้าใจป่ะเวลาพูดอยู่แต่ว่าผมพูดอยู่เนี่ย แล้วผมแบบจะเงียบไปแป๊บนึงเนี่ยเพื่อคิดว่าจะพูดอะไรต่อ แล้วมันก็เหนื่อยในการตัดต่อมากในการที่แบบว่าหยุดหยุดพูดหยุดหยุดพูดทำให้แบบ บางทีตัดแล้วแบบมันต้องตัดเยอะมากในการพูดมันผมไม่สามารถพูดคล่องได้เหมือนคนอื่นเหมือน อินฟูท่านอื่นเนี่ยที่แบบ สามารถพูดได้แบบ ตรงเป๊ะเลยถ้าเกิดผมไม่มีสคริปต์นี่คือแบบผมตายแน่ๆในการพูดคือให้พูดด้นสดอย่างเงี้ย คือทำไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่ามีสคริปต์ให้ผมนะโอเค เราพอไหวแต่พอมีสคริปต์ก็พูดติดขัดพูดผิดคือสุดท้ายการพูดก็เป็นปัญหาในชีวิตผมอยู่ดี ตอนนี้ก็ทำ YouTube มาตั้งแปดปีแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำถึงการพูดเนี่ยถึงจะเป็นปัญหาในชีวิตผมอยู่ การ entertain ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้คลิปสนุกมาก แต่ผมมันไม่มี skill ตอนนั้นเลย ผมไม่สามารถ entertain คนอื่นได้แบบ จริงๆก็คือแบบผมผมรู้นะว่า เออมันเป็นข้อด้อยผมรองจากการพูดก็ entertain นี่แหละที่ผมผมทำไม่ได้ ก็แบบก็คิดมากเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ก็โอเค เราก็ต้องหาเราก็เลยเป็นสายความรู้ซะเลยจริงๆผมอยาก entertain คนอื่นมากเลยนะ แต่มันก็ยากอะ เรื่องนี้ก็ส่งผลต่อเออเห็นปะ เรื่องนี้ก็ส่งผลต่อชีวิตประจำวันเหมือนกันในการเข้าสังคมผมมองว่าตัวเองไม่เคยพูดเก่งหรือแบบ skill ค่อนข้างจะติดลบ มากเลยนะ ก็ผลพวงก็อาจจะเป็นเพราะตอนเด็กผมอยู่คนเดียวไหวมากจนแบบจนไม่ค่อยได้คุยกับใครก็เลยน่าส่งผลจากตอนนั้นมา ก็วิธีการแก้ปัญหาผมก็คือเอ่อ ผมเลือกทำคลิปเหมือนฝรั่ง ที่เขาใช้แบบใช้การกระทำแล้วก็ใช้มีมมาเป็นแบบเหมือนเป็นมีมทำให้เข้าใจอธิบายมากขึ้นผมเลยคิดว่าน่าจะ เหมาะกับทางนั้นเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่พูดให้เข้าใจเราก็ต้องทำให้คนอื่นเข้าใจโดยที่เราต้องทำให้เขาเห็นแล้วก็ใส่มีมเพื่อให้มันตลกเฉยๆ ก็เนี่ยคือวิธีการแก้ปัญหาผมในการทำวิดีโอในปัจจุบันนี้ จริงๆก็อยากจะมีเรื่องพูดมากมายแหละแต่คิดไม่ออกแล้วว่าจะพูดเรื่องอะไรก็ ขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยรายการแล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยติดตามหน่อยเถอะช่วงนี้วิวตกเหลือเกิน ก็มาอธิบายถึงตัวผมในแบบไอ้เรา ว่าจะไม่เคยเห็นถึงผมว่าจะมีมุมนี้อย่างเงี้ย ก็คืออยากคุยกับทุกคนนั่นแหละก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมแต่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใน อี พี ต่อไปเจอกันบ๊ายบาย